เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบเก้า หน้า สองร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองร้อยสามสิบห้า สุตตนชาดกว่าด้วยเสียเพื่อได้ดูก่อนมคเทพผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไทรนี้พระราชาทรงส่งภัตตาหารเจือด้วยเนื้อสะอาดมาให้ท่านขอท่านจงออกมารับประทานเถิดมาเถิดมานพจงถือเอาภัตตาหารผสมกับด้วยข้าวจงมาเถิดมานพท่านจงกินเถิดทั้งสองคนคือเราและท่านจักกินกันดูก่อนยักษ์ท่านจักละทิ้งประโยชน์มากมายเพราะเหตุเล็กน้อยคนทั้งหลายผู้ระแวงความตายจักไม่นำภิกษาหารมาให้ท่านดูก่อนยักษ์ภัตตาหารที่เรานำมานี้เป็นของดีเป็นภักษาหารประจำของท่านเป็นของสะอาดประณีตประกอบด้วยรสอร่อยถ้าเมื่อท่านกินเราแล้วไซคนที่จะนำอาหารมาให้ท่านจะหาได้ยากในที่นี้ดูก่อนสุตตนะประโยชน์ตามที่ท่านพูดถึงย่อมเจริญแก่เราทีเดียวเราอนุญาตแล้วท่านจงไปหามารดาโดยสวัสดีเถิดดูก่อนมานพท่านจงเอาพระขรรค์ฉัตรและฉลองพระบาทไปเถิดมารดาของท่านก็จงเห็นท่านและท่านก็จงเห็นมารดาโดยสวัสดีเถิดดูก่อนยักษ์ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขพร้อมกับญาติทั้งหมดเหมือนกันเราได้ทั้งทรัพย์ทั้งได้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสจบสุตตนชาดกที่สามอรรถกถาสุตตนชาดกที่สามพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปารภภิกษุผู้เลี้ยงมารดาจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าราชาเตภัตตังดังนี้เรื่องจักมีชัดในสามชาดกแต่ในที่นี้มีดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคหบดีผู้ตกยากญาติทั้งหลายได้ขนานนามให้ท่านว่าสุตตนะท่านเติบโตแล้วได้รับจ้างเลี้ยงบิดามารดาเมื่อบิดาถึงแก่กรรมแล้วก็เลี้ยงมารดาแต่ในเวลานั้นพระเจ้าพาราณสีได้ทรงเป็นผู้มีพระทัยฝักใฝ่ในการล่าเนื้ออยู่มาวันหนึ่งพระองค์เสด็จไปป่าแต่ไกลประมาณหนึ่งโยชน์พร้อมด้วยบริวารจำนวนมากตรัสสั่งให้บอกแก่ทุกคนว่าถ้าเนื้อหนีออกไปทางที่ผู้ใดยืนอยู่ผู้นั้นถูกปรับสินไหมชื่อนี้อำมาตย์ทั้งหลายได้พากันกั้นซุ้มประตูถวายพระราชาในที่ที่เป็นทางเดินบรรดาเนื้อทั้งหลายที่ถูกพวกมนุษย์ล้อมที่อยู่ของเนื้อไล่ให้ลุกออกไปด้วยก้อนดินและท่อนไม้ละมั่งตัวหนึ่งวิ่งไปที่ที่พระราชาประทับยืนพระราชาหมายพระทัยว่าเราจักยิงมันแล้วได้ทรงยิงลูกศรไป แต่เนื้อได้ศึกษามารยามาแล้วรู้ลูกศรที่บ่ายหน้ามาอย่างสบายมากจึงทำเป็นเหมือนต้องลูกศรล้มกลิ้งลงพระราชาทรงเข้าพระทัยว่าเนื้อถูกเรายิงแล้วจึงทรงวิ่งไปเพื่อต้องการจับแต่เนื้อลุกขึ้นวิ่งหนีไปโดยเร็วเหมือนลมพวกอมาตย์เป็นต้นได้พากันเยาะเย้ยพระราชาพระองค์จึงทรงติดตามเนื้อไปทันในเวลามันล้าทรงใช้พระขรรค์ฟันออกเป็นสองท่อนคล้องไว้ที่ท่อนไม้ท่อนหนึ่งเป็นเหมือนคานหามเสด็จมาทรงแวะเข้าไปต้นไทรที่อยู่ใกล้ทางด้วยพระดำริว่าเราจักพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วทรงม้อยหลับไปก็ยักษ์ชื่อมัคคเทพเกิดที่ต้นไทรนั้นได้สิทธิ์ที่จะกินสัตว์ตัวที่เข้าไปใต้ต้นไม้นั้นจากสำนักท้าวเวสสุวรรณมันจับพระหัตถ์พระราชาผู้ทรงลุกขึ้นแล้วกำลังจะเสด็จไปไว้โดยขู่ว่าหยุดหยุดท่านเป็นภักษาหารของเราแล้วพระราชาตรัสถามว่าท่านเป็นใครเราเป็นยักษ์ผู้เกิดขึ้นที่นี้ได้สิทธิ์กินคนและสัตว์ผู้เข้ามาในที่นี้ยักษ์ตอบพระราชาทรงตั้งพระสติแล้วตรัสถามว่าเจ้าจะกินเฉพาะวันนี้หรือจะกินเป็นประจำเมื่อได้ก็จะกินเป็นประจำมันตอบพระราชาตรัสว่าวันนี้เจ้าจงกินเนื้อนี้แล้วปล่อยเราไปตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเราจะส่งคนมาให้ท่านหนึ่งคนพร้อมกับสำรับอาหารหนึ่งสำรับถ้าอย่างนั้นท่านอย่าลืมในวันที่ท่านไม่ได้ส่งคนมาข้าพเจ้าจะกินตัวท่านเองยักษ์พูดย้ำเราเป็นราชาเมืองพาราณสีขึ้นชื่อว่าสิ่งไม่มีไม่มีสำหรับเราพระราชาตรัสรับรองยักษ์รับปฏิญญาแล้วได้ปล่อยพระองค์ไปพระองค์เสด็จเข้าพระนครแล้วตรัสบอกข้อความนั้นแก่อำมาตย์ผู้แจ้งความคือโฆสกคนหนึ่งแล้วตรัสถามว่าบัดนี้เราควรจะทำอย่างไรอำมาตย์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระองค์ทรงทำการกำหนดวันหรือไม่พระราชาตรัสว่าไม่ได้ทำอำมาตย์กราบทูลว่าพระองค์ทรงทำสิ่งที่ไม่สมควรแม้เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์อย่าได้ทรงคิดคนในเรือนจำมีอยู่มากพระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงทำงานนั้นเจ้าจงให้ชีวิตฉันไว้อำมาตย์รับใส่เกล้าใส่กระหม่อมว่าสาธุแล้วเบิกคนจากเรือนจำให้แบกกับข้าวไปส่งยักษ์ทุกวันโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยยักษ์กินภัตตาหารแล้วก็กินคนด้วยต่อมาเรือนจำทั้งหลายเกิดไม่มีคนคือนักโทษพระราชาเมื่อไม่ได้คนนำสำรับกับข้าวไป ก็ทรงหวาดหวั่นเพราะทรงกลัวความตายลำดับนั้นอมาตย์เมื่อจะทรงปลอบพระทัยพระองค์จึงทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพคนมีความหวังในทรัพย์มีมากกว่าคนมีความหวังชีวิตข้าพระองค์จักให้วางห่อเงินพันกหาปณะไว้บนคอช้างแล้วให้เที่ยวตีกลองประกาศว่าใครจักรับเอาทรัพย์นี้แล้วถือเอาภัตตาหารไปให้ยักษ์แล้วก็ให้ทำอย่างนั้นครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้ยินคำนั้นแล้วคิดว่าเราเก็บรวบรวมเงินจากค่าจ้างได้มาศกหนึ่งบ้างครึ่งมาศกบ้างเลี้ยงมารดาโดยยากลำบากเราจักรับเอาทรัพย์นี้ให้มารดาแล้วจักไปสำนักของยักษ์ถ้าหากเราอาจจักทรมานยักษ์ได้ไซข้อนี้จะเป็นกุศลแต่ถ้าจักไม่อาจไซมารดาของเราก็จักมีชีวิตอยู่อย่างสบายเขาทำความตกลงใจแล้วจึงบอกข้อความนั้นให้มารดาทราบถูกมารดาห้ามถึงสองครั้งว่าอย่าเลยลูกแม่ไม่ต้องการทรัพย์ครั้งที่สามไม่บอกกล่าวมารดาเลยบอกอมาตย์ว่านำมาเถิดพ่อมหาจำเริญทรัพย์หนึ่งพันข้าพเจ้าจักนำภัตตาหารไปให้ยักษ์ให้ทรัพย์แก่มารดาแล้วพูดว่าแม่แม่อย่าคิดอะไรผมจะทรมานยักษ์ทำความสวัสดีแก่มหาชนแล้วจักกลับมาให้ดวงหน้าของคุณแม่ที่เปียกน้ำตายิ้มแย้มในวันนี้ทีเดียวไหว้แม่ให้เบาใจแล้วไปราชสำนักกับราชบุรุษถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ต่อแต่นั้นตัวเขาเมื่อถูกพระราชาตรัสถามว่าดูก่อนพ่อเจ้าหรือจักนำภัตตาหารไปจึงทูลว่าใช่แล้วพระพุทธเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าเธอควรจะได้อะไรพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพฉลองพระบาททองคำของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระราชาตรัสว่าเพราะเหตุไรพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพยักษ์นั้นจะได้กินเฉพาะคนที่ยืนอยู่บนพื้นที่ภายใต้ควงไม้ของตนข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ยืนบนพื้นที่ที่เป็นของยักษ์นั้นแต่จักยืนอยู่บนฉลองพระบาทพระราชาตรัสว่าควรจะได้อะไรอย่างอื่นอีกพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าฉัตรพระพุทธเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าฉัตรนี้เพื่อประโยชน์อะไรพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพยักษ์นั้นจะได้กินเฉพาะคนที่ยืนอยู่ภายใต้ร่มไม้ของตน ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ยืนอยู่ภายใต้ร่มไม้แต่จักยืนอยู่ภายใต้ร่มฉัตรพระราชาตรัสว่าควรจะได้อะไรอย่างอื่นอีกพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระขันของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระราชาตรัสว่าจักมีประโยชน์อะไรด้วยพระขันนี้พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพยักษ์ทั้งหลายกลัวพระขันแม้มนุษย์ทั้งหลายก็กลัวพระขันเหมือนกันพระราชาตรัสว่าควรจะได้อะไรอย่างอื่นอีกพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพเครื่องต้นเต็มพระสุวรรณภาสของพระองค์พระราชาตรัสว่าเพราะเหตุไรพ่อคุณพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพเพราะว่าธรรมดาการนำโภชนาหารที่เลวๆบรรจุถาดดินคือกระเบื้องไปไม่สมควรแก่ชายชาติบัณฑิตผู้เช่นกับข้าพระพุทธเจ้าพระราชาตรัสสั่งว่าดีแล้วพ่อคุณทรงประทานทุกอย่างแล้วทรงมอบให้คนรับใช้พระโพธิสัตว์ไป พระโพธิสัตว์ทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์ทรงอย่ากลัววันนี้ข้าพระพุทธเจ้าจักทรมานยักษ์ทำความสวัสดีแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงจะมาถวายบังคมพระราชาแล้วให้คนถือเครื่องอุปกรณ์ไปณที่นั้นให้คนทั้งหลายยืนอยู่ไม่ไกลต้นไม้สวมฉลองพระบาททองคำขัดพระขันกั้นเศวตฉัตรบนศีรษะถือภัตตาหารบรรจุถาดทองคำไปยังสำนักของยักษ์ยักษ์มองดูทางเห็นพระโพธิสัตว์นั้นแล้วจึงคิดว่าชายคนนี้ไม่มาโดยทำนองการมาในวันอื่นๆจักมีเหตุอะไรหนอพระโพธิสัตว์ไปใกล้ต้นไม้เอาปลายดาบผลักถาดภัตตาหารเข้าไปภายในร่มไม้ตนเองยืนอยู่สุดร่มไม้นั่นเองกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าดูก่อนมัคคเทพผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไทรนี้พระราชาทรงส่งภัตตาหารเจือด้วยเนื้อสะอาดมาให้ท่านขอท่านจงออกมารับประทานเถิดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปาเหสิความว่าทรงส่งมาบทว่ามคะเทวสมิงอธิวัตเถความว่าต้นไทรเขาเรียกว่ามคเทพพระโพธิสัตว์เรียกเทวดาว่าท่านผู้สิงอยู่ในต้นไทรนั้นยักษ์ได้ฟังคำนั้นแล้วคิดว่าเราจะกลวงชายคนนี้ให้เข้ามาภายในร่มไม้แล้วจึงจะกินดังนี้แล้วได้กล่าวคาถาที่สองว่ามาเถิดมานพจงถือเอาภัตตาหารผสมด้วยกับข้าวจงมาเถิดมานพท่านจงกินเถิดเราทั้งสองจักกินด้วยกัน บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าภิกขังได้แก่ภัตตาหารประจำบทว่าสูปิตังความว่าถึงพร้อมด้วยกับข้าวต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าดูก่อนยักษ์ท่านจักละทิ้งประโยชน์มากมายเพราะเหตุเล็กน้อยคนทั้งหลายผู้ระแวงความตายจักไม่นำภิกษาหารมาให้ท่านดูก่อนยักษ์ภัตตาหารที่เรานำมานี้เป็นของดีเป็นภัตตาหารประจำของท่านเป็นของสะอาดประณีตประกอบด้วยรสอร่อยถ้าเมื่อท่านกินเราแล้วไซคนที่จะนำภัตตาหารมาให้ท่านจะหาได้ยากในที่นี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าถูลมัตถังความว่าพระโพธิสัตว์แสดงว่าท่านจักละประโยชน์มากมายเพราะเหตุประมาณเล็กน้อยบทว่านาหริสันติความว่าจำเดิมแต่นี้ไปคนทั้งหลายผู้ระแวงความตายจักไม่นำภัตตาหารมาให้เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็จักเป็นผู้ไม่มีอาหารมีกำลังน้อยเหมือนต้นไม้ที่มีกิ่งเหี่ยวแห้งแล้วดังนี้บทว่าลัทธายังความว่าเป็นของดีคือเป็นของที่มาดีมีอธิบายว่าสหายยักษ์วันนี้เรานำภิกษาหารมาภิกษาหารที่เรานำมานี้เป็นภิกษาหารประจำของท่านเป็นของสะอาดประณีตประกอบด้วยรสที่ยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่มาดีคือจักมาหาท่านทุกวันบทว่าอาหริโยได้แก่เป็นผู้นำมามีอธิบายว่าถ้าหากท่านจะกินเราผู้ถือภิกษาหารนี้มาให้ไซภายหลังเมื่อเราถูกกินอย่างนี้แล้วคนอื่นผู้จะนำภิกษาหารมาให้ท่านจักหาได้ยากมากในที่นี้เพราะเหตุไรเพราะคนอื่นที่เป็นคนฉลาดเช่นกับเราในเมืองพาราณสีไม่มีแต่เมื่อเราถูกกินแล้วคนทั้งหลายก็จะพูดว่ายักษ์กินคนชื่อสุตตนะมันไม่ละอายใจต่อใครคนอื่นเลยท่านก็จักไม่ได้คนนำภัตตาหารมาให้เมื่อเป็นเช่นนั้นเริ่มต้นแต่นี้ไปโภชนาหารจักเป็นสิ่งที่หาได้ยากสำหรับท่านฝ่ายท่านก็จักจับพระราชาของเราไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะการยืนอยู่นอกต้นไม้แต่ถ้าท่านรับประทานภัตตาหารนี้แล้วจักส่งเราไปไซ เราก็จักทูลพระราชาให้ทรงส่งภัตตาหารประจำแก่ท่านเราแม้ตนเองก็จักไม่ให้ท่านกินเพราะว่าเราจักไม่ยืนอยู่ในสำนักของท่านจักยืนอยู่บนฉลองพระบาททั้งจักไม่ยืนใต้ร่มไม้ของท่านเราจักยืนใต้ร่มฉัตรของตนเท่านั้นแต่ถ้าท่านจักต้องต่อสู้กับเรา เราก็จักใช้พระขรรค์นี้ฟันท่านออกเป็นสองท่อนเพราะวันนี้เราเป็นผู้เตรียมตัวแล้วจึงมาเพื่อประโยชน์นี้เท่านั้นได้ทราบว่าพระมหาสัตว์ขู่ยักษ์นั้นอย่างนี้ยักษ์สังเกตเห็นว่ามานพพูดถูกแบบมีจิตเลื่อมใส ได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าดูก่อนสุตตนะประโยชน์ตามที่ท่านพูดถึงย่อมเจริญแก่เราทีเดียวเราอนุญาตแล้วท่านจงไปหามารดาโดยสวัสดีเถิดดูก่อนมานพท่านจงเอาพระขรรค์ฉัตรและฉลองพระบาทไปเถิดมารดาของท่านก็จงเห็นท่านและท่านก็จงเห็นมารดาโดยสวัสดีเถิดพึงทราบวินิจฉัยในคาถานั้นยักษ์เรียกพระโพธิสัตว์ว่าสุตตนะบทว่ายะถาภาสติความว่าประโยชน์ของเรานั่นเองตามที่ท่านพูดถึงย่อมเจริญแก่เราทีเดียวพระโพธิสัตว์ได้ยินคำของยักษ์นั้นแล้วปลื้มใจว่างานของเราสำเร็จแล้วยักษ์เราทรมานได้แล้วเราได้ทรัพย์จำนวนมากทั้งได้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสแล้วเมื่อจะทำการอนุโมทนาจึงกล่าวคาถาสุดท้ายว่าดูก่อนยักษ์ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขพร้อมกับญาติทั้งหมดเหมือนกันเราได้ทั้งทรัพย์ทั้งได้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสก็แหละพระโพธิสัตว์ครั้นกล่าวคาถาแล้วก็เรียกยักษ์มาแล้วบอกอานิสงส์ศีลและโทษทุศีลว่าดูก่อนสหายเมื่อก่อนท่านทำอกุศลกรรมไว้จึงเกิดเป็นคนกลักขละหยาบคายมีเลือดเนื้อผู้อื่นเป็นภักษาหารต่อแต่นี้ไปท่านอย่าได้ทำอกุศลกรรมมีปาณาติบาตเป็นต้นแล้วให้ยักษ์ตั้งอยู่ในศีลห้ากล่าวว่าท่านจะมีประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ในป่ามาเถิดเราจะให้ท่านนั่งที่ประตูพระนครแล้วทำให้มีลาภมีภัตตาหารที่เลิศเป็นต้นออกไปกับยักษ์ให้ยักษ์นั่นแหละถือพระขรรค์เป็นต้นได้ไปเมืองพาราณสีอำมาตย์ทั้งหลายพากันกราบทูลพระราชาว่าสุตนะมานพพายักษ์มาพระราชามีหมู่อำมาตย์ห้อมล้อมทำการต้อนรับพระโพธิสัตว์ให้ยักษ์นั่งที่ประตูพระนครทำให้เขามีลาภมีภัตตาหารที่เลิศเป็นต้นแล้วเสด็จเข้าพระนครทรงให้ตีกลองเที่ยวประกาศให้ชาวพระนครประชุมกันตรัสบอกคุณความดีของพระโพธิสัตว์แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่พระโพธิสัตว์และพระองค์เองก็ทรงดำรงอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ทรงทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้นแล้วได้ทรงมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มา ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลายแล้วทรงประชุมชาดกไว้ในที่สุดแห่งสัจธรรมภิกษุผู้เลี้ยงมารดาได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ยักษ์ในครั้งนั้นได้แก่พระองคุลิมานในบัดนี้พระราชาได้แก่พระอานนท์ส่วนมานพได้แก่เราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาสุตตนชาดกที่สาม